แม่โบน้อยอายุสี่เดือนนะคะอ่ากินนมแม่แช่เย็นไว้โดยไม่ได้มาอุ่นจะเป็นอะไรไหมแม่ ลูกชายแม่โบไม่เคยอุ่นนมให้กินเลยแม้แต่ครั้งเดียว <laughs> เอาจริงๆนะคะเนาะคือตัวของเราเองนะคะอย่างที่บอกนะคะเนาะเราค่ะเป็นคนที่แบบว่าไม่อยากค่ะไม่อยากจะไปสร้างเงื่อนไขอะไรให้กับลูกมากมายนะคะแล้วเราค่ะทำงานด้วยเนาะแล้วเราค่ะมีหน้าที่คือปั๊มนมกลับมาไว้อ่าให้คนที่ให้ลูกกินแล้วคุณยายอายุหกสิบปีต้องดูแลลูกฉันเพราะฉันอ่ะขึ้นเวรเช้าไปดึกเช้าไปดึกเช้าบ่ายต่อเช้าดึกต่อเช้าดึกต่อต่อเช้าบ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้คือเครื่องอุ่นนมอุ่นนมฉันว่ามันลำบากสำหรับตัวตัวของผู้เลี้ยงดูเราเนาะแล้วก็คันจะบอกให้คุณพระมารดาดิฉันที่อายุหกสิบปีนะคะเนาะมาแบบอุ่นนมอุ่นนมโออีแค่แกเดินเข้าไปแบบเปิดประตูแล้วก็แกว่งได้แล้วเทสว่าเออแบบนี้นมไม่เสียก็คือดีแล้วสำหรับคุณยายฉันเนาะดังนั้นฉันก็เลยฝึกลูกฉันนะคะเนาะว่ากินนมแม่แบบเย็นมาโดยตลอดลูกชายแม่โบไม่เคยอุ่นนมแม้แต่ครั้งเดียวจริงๆค่ะแม่คะลูกกินนมสต๊อกนะคะเนาะ คือเราอะค่ะให้น้องกินนมแม่แบบเย็นมาโดยตลอดตั้งแต่ครั้งแรกที่เราฝึกเลยอะค่ะเออนะคะดังนั้นลูกก็คือเหมือนแบบถูกฝึกมาว่าอ๋อฉันจะกินนมแบบเย็น <laughs> ลูกฉันก็เลยกินนมแบบเย็นฉันสบายมากเลยนะเวลาที่แบบไปเดินห้างเงี้ยค่ะอ่ะฉันก็คือแบบว่าสะพายกระเป๋าก็แล้วแต่ว่ากระเป๋ากระเป๋าเก็บความเย็นของเรามีสิบใบเนาะก็แล้วแต่ว่าวันนั้นใบไหนจะได้เดินออกไปกับฉันนะคะที่ห้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉันก็เดินไปลูกฉันแบบอยากที่จะกินนมคือมีเต้าไงแต่คือนางก็คือคอแข็งจะอ้วกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรากินเต้าฉันรังเกียจอะไรฉันนักหนาฉันก็ไม่รู้ฉันก็เป็นแม่มันนะคะเนาะคุณแม่ค่ะฉันก็คือเอานมมานะคะเนาะนั่นแหละนะคะเนาะเย็นๆนะคะคบแกว่งนะคะเบาๆแล้วก็ป้อนให้ลูกฉันกินคือฉันไม่เคยแบบอุ่นนมให้ลูกกินเลยนะคะด้วยความสัตย์จริงค่ะคุณแม่ค่ะชีวิตดีมากนะคะบอกเลยดังนั้นคือถ้าคนที่แบบว่าอยากเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะสวยปังสับสบายบือสะดือปวกนะคะเนาะแล้วก็แบบว่าไม่ต้องอุ่นนมอะไรใดๆทั้งสิ้นออกมาได้เลยค่ะถามฉันได้แต่ว่าถ้าใครอยากจะมาอุ่นนมก็แล้วแต่นะไม่ได้ติดนะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะช่วงนี้อากาศร้อนน้องชอบมากเลยอุ้ยได้เลยถ้าลูกชอบยิ่งดีเลยอ่านะคะเนาะ